สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง โรงแรมที่ Vienna เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูห้องแบบ แบบแป๊บหนึ่ง ห้องโอเคนะ ห้องน่ารักมาก นี่วันนี้ท้องฟ้าแบบแจ่มใสสุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะ ออกไปหาอะไรกินเลยแล้วกันนะคะ อันเนี้ยอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นัดกับพี่คนไทยอีกคนนึงไว้ข้างล่าง แล้วก็เหมือนร้านที่เนี่ยจะเริ่มปิดเร็ว น่าจะปิดตั้งแต่หกโมงแล้วเราก็อาจจะไป Christmas market กันต่อ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็จะถ่ายให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วก็พาไปกินอะไรอร่อยๆด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
ฟ้องหัวหน้าไปเลย
ตรงนี้เป็นโอเปร่า อันนี้เราก็ได้ไวน์ร้อนมา เป็นไงบ้างคะ Cheers กัน Cheers <laughs> อืม ดีอ่ะ ดีมาก แล้วก็กินกันหน้า อันนี้คือเซนต์สตีเฟนโบสถ์เซนต์สตีเฟนปะ ไม่ได้ทำการบ้านมาใช่ไหม <laughs> อร่อยอ่ะ
มาสิบรอบแล้วไม่รู้ชื่ออะไร
ดีเนาะ
ก็เขาไม่เขาไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรแต่แบบ
นะคะ สวยมาก ข้างล่างเป็น Christmas market อันนี้ก็คือแบบเราต้องมายืนกินกันข้างนอกนะคะ เพราะว่าร้านเขายังแบบไม่เปิดให้เรานั่ง ก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ เป็นร้านนี้เลย ชื่อว่า เห็นปะ นี่ Figlmuller นะคะ เป็นร้านที่แบบขายชนิโซแบบต้นตำรับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชนิโซ เป็นชนิโซก็คือจะเป็นเนื้อ เราเลือกเป็นเนื้อวัวก็คือเป็นลูกวัว เนื้อลูกวัว เออ เนื้อลูกวัวนะคะ แล้วก็เอาไปชุบแป้งทอด แล้วก็เขาอาจจะทอดในเนย หรือว่าในน้ำมันก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็น potato salad นะคะ ก็จะเป็นอาหารอีกอย่างของคน Vienna เหมือนกัน แข็งไปหมดแล้วเว้ย อืม
How was it? Nice, right?
Yummy อร่อย อร่อยมากเลยกิน ดีอ่ะ
มากิน
นี่นะคะ คนอื่นเขาก็ยืนกินเหมือนกัน คือเมื่อกี้ถ้าเราไม่ถามเขาเราก็จะไม่รู้ว่าแบบว่าเออ
Yes.
จะต้องกินยังไง Yeah. เอาเวอร์ อันนี้เป็นไส้กรอกที่มีชีสข้างในนะทุกคน อร่อยนะ เออเค็มว่ะ อันนี้คือซอสอะไรอ่ะ เขามากับขนมปัง ประมาณห้ายูโร สองร้อยบาท หนาว ตอนนี้เราก็มาต่อแถวอยู่แบบเห็นคนเขาซื้อกันนะคะ มันหนึ่งในร้านเล็กๆที่แบบว่าเราเดินผ่าน โหกลิ่นกระเทียมชัดมาก ไม่หนาว หนาว
It's like a cheese filling.
มันก็คือขนมปังแบบ
ทอด
อืมใช่ไหม ขนมปังทอดร้อนๆอ่ะทุกคน อ๋อนี่เป็นชีสจริงด้วย ใช่ไหมเจอชีสแล้วอร่อยมาก ดีอ่ะ อร่อย วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ อยู่ที่ Vienna นะคะ ก็กำลังจะไปแถวเอ่อเซนต์สตีเฟนโบสถ์เซนต์สตีเฟนนะคะ แล้วก็ จะ ไปลองหาอะไรกินดู เพราะว่าตอนนี้ประมาณเก้าโมงแล้วก็หิวอีกแล้วนะคะ <sighs> วันนี้อากาศโอเคนะ อันนี้ตอนนี้ประมาณสององศา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะอุ่นขึ้นประมาณแบบห้าหกองศา สวยสุด Wow, nice. Thank you so much. I'm gonna break it, right? <laughs>
<laughs>
Wow, it's okay.
You wanna hold it diagonally?
No, it's okay. อืม เป็นคาปูชิโน่ เขาจะให้ดื่มก่อนนะคะ ถึงจะกัดได้ ไม่งั้นก็หกจ้ะ เหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ อืม ก็ เจอแล้วนะคะ ร้านที่อยากมาอีกหนึ่งร้านก็คือร้าน Fenster เป็นกาแฟเหมือนที่เรากินไปเมื่อกี้เลย ก็จะเป็นโคนแล้วก็ข้างในเป็นแบบเคลือบช็อกโกแลตนะแล้วก็เป็นคาปูชิโน่ อร่อยมากดีนะคะ เนื้อหนาวเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มต้นวันด้วยกาแฟจากร้าน Fenster เจอแล้วนะคะร้าน Demel เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินร้านนี้ ตอนนี้นะคะก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะ เดี๋ยวจะสั่งเพราะว่าเมื่อกี้มีคุณลุงนั่งข้างๆนะคะ เขาแนะนำให้ว่าให้สั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองดูกัน Oh, this one. Okay, I'll order that with the plum juice. Okay. <laughs> ได้มาแล้วเป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็ใส่ข้างบนเป็นวิปครีมนะ เป็น double เอสเปรสโซ่แล้วข้างบนก็เป็นวิปครีม คือแพนเค้กนะทุกคน แล้วก็แบบเอามาตัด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 แล้วก็มาผัดกับเนยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นซอสพลัม เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม ดีมาก คือไม่อยากจะแสดงอาการเยอะเพราะว่าแบบ คนนั่งเต็มร้านเลยนะคะ ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดสองหกนะคะ คือเก่าแก่กว่าร้าน เอ่อชนิเซอร์ที่เราไปกินเมื่อวานอีกนะ อร่อยมาก เดินเลยร้านเมื่อกี้มาค่ะ ก็จะเจอตรงนี้ น่าจะชื่อว่า น่าจะเรียกว่าฮอฟเบิร์กนะ นี่ เป็นเหมือนแบบว่าจัตุรัสตรงกลางเมือง กลับเข้ามา ในเมืองแล้วนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้ตอนที่ไปเที่ยวพระราชวังเจอเพื่อน คนน่ารักคนหนึ่ง เพื่อนใหม่นั่นแหละ แล้วก็ เดินเที่ยวด้วยกันซะเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกใน Vienna ทั้งคู่นะคะ อยู่นี่ ขอไม่โชว์หน้าแล้วกันนะ เพราะว่าเกรงใจเขานะคะ Bye bye. I'm gonna take from here. <laughs> Bye. Good luck. ออกมาแล้วนะคะจากพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ มันเป็นแบบวังชื่อวังว่าฮอฟเบิร์กใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆข้างในก็จะเป็นแบบพาไปดูห้องเอ่อของกษัตริย์เขาเมื่อก่อน king กับ queen เขาอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆสวยจริง ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็น beef stew มา แล้วเดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันว่าอร่อยเปล่า เป็นร้านใกล้โรงแรมนะคะ เปิดมานานแล้วเหมือนกัน มาทริปนี้ได้กินแต่แบบร้านที่แบบเก่าแก่เก่าแก่วะ จะอร่อยไหมเนี่ย ไปลองดูกันนะคะ นี่นะคะก็กลับมากินที่ห้องเป็น beef stew นะคะ ก็คือเป็นอารมณ์แบบเนื้อตุ๋น แล้วก็อันนี้เป็น dumpling นะคะ เราคิดว่าเนี่ยมันเป็นแบบ อืม อืม คือเนื้อไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเคี้ยวจริงๆ ดีมาก อร่อยมาก อันนี้ดี ดีจริง
I'm seeing my mother.
Are you drunk?
No, I'm hungry. <laughs>